สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ออกจากป่ามาหัวซุ่มหัวสหัวหัวกระเจิดกระเจิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะตะกร้าเก็บมาใหม่ๆแกงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเท่ากับเก็บมาใหม่ๆสดๆแกงเลยจ้าพุ่นน่ะโอ้ยเครื่องครัวข่อย อันนี้ก็จะเป็นบวบฝรั่งเด้อจ้าเด้ออันนี้ยอดฟักทองจ้าไอ้ดอกฟักทอง ยอดฟักทอง เห็ดนางรมอ่อนๆของเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ เอ็ม ฟักข้าวโพดอ่อนนะจ๊ะเนาะอันนี้ก็คือนางงามของเฮานางเอกของเราผักอีตู ใบแมงลักเนาะจ๊ะเนาะ แล้วก็หน่อไม้สดๆส่งตรงมาจาก ชัยภูมิจ้ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็ลูกโดดนะจ๊ะเด้อพุ่นน่ะ มันนี่สิพามาจัดหนักจัดเต็มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะครัวข่อยหกเต็มไปหมดเลยจ้ะ ขอโทษขออภัย <laughs> ในความรกรุงรังนะจ๊ะเนาะพุ่น อันนั้นจะไปให้น้องสวยจ้ะอันนี้จะไปน้องสวยที่เหลือน่ะพุ่นน่ะดอกไม้ เอามาจากไอ้พี่ละไม้แล้วตัดให้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่น อันนี้หม้อต้มเนื้อของไอทิดดอกต้มเนื้อไอทิดจ้ะ อ่าเครื่องครัวพี่เนี่ยจ้ะอันนี้ข้าวเบื่อนะจ๊ะเนาะ ข้าวเบื่อตำบักพริกตำอันนั้นใส่กันพริกกับข้าวเบื่อใส่กันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ก็มีตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็กระชายของเฮานะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะพุ่นนะ อันนี้ก็คือน้ำใบยานางจ้ะพ่อแม่พี่น้องมาจากชัยภูมิจ้ะ ยังสดๆอยู่เลยจ้ะคั้นซะเลยมื้อนี้ เหลือหลายอยู่พุ่นนะ เอ้ยพุ่นนะ งามคักบ่ พุ่นน่ะจะมันสุดยอดคักหลาย <laughs> สุดยอดอีหลี พุ่นน่ะ เลือดบ่จ้ะ กะมังผักจ่อย เลือดอีหลีเลือดอีหลี พวกเจ้าเห็นแล้วพวกเจ้าว่าปาดที่โธ่ อยากมาสดน้ำแท้ฮ้อนๆว่าติอาบ่พริกข่อยเหียพุ่นน่ะ สวยงามอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้แช่ข้าวเหนียวกินกับข้าวเจ้าก็ได้ดอกมื้อนี้พุ่นน่ะเอ้ย จะแม่นเล่างามคักหลาย ดอกบักบวบ สะออนแห้ง เลือดอีหลีนะพุ่นน่ะเฮ็ดนางรมอ้าวค้อนไม้ขอยออกบ่หมดเดี๋ยวจังเอาออก <laughs> ค้อนไม้ ติดนิดๆหน่อยๆก็บ่เป็นหยังดอกภาษาค้อนไม้ซื่อๆมันบ่ตายดอก <laughs> โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องสิพาลงมือแกงแล้วเด้อบัดทีนี้เด้อเดี๋ยว เพิ่มเตาความเพิ่มความร้อนเตาซะก่อน อืม พุ่นน่ะ น้ำยานางก็สุดยอดอีหลีมื้อนี้ บ่ขี้โม้ขี้คุยเดี๋ยวสิให้เบิ่ง คนกระดอกกระเดี่ย พุ่นน่ะ อื้อสะใจอีหลี หน่อไม้สดๆน้ำยานางสดๆเห็ดสดๆโอ้ยเลิศมื้อนี้ บ่มีหยังเลิศเกินข่อยแล้วบ่มีหยังเลิศเกิน หม้อแหกแตกไหข่อยแล้วมื้อนี้ที่มันก็เลิศคักหลาย มาจากสิพาแกงแล้ว เว้าดูเจ็บคอ <laughs> สวัสดีสวัสดีอย่างเป็นทางการจากพ่อแม่พี่น้องอุ้ยผักนี่อ้วนตุปูตีปีอยู่จอยนะกินหลายกินนัวแซ่บนัว คุณพ่อเฒ่ากับลูกเขยอู้เอาไม่แดดออกมาบัดเทื่อนี้ มาจ้ามาจ้าโอ้ย เอา สุดยอดจ้ะสุดยอดสุดยอดอีหลีเลิศกว่านี้บ่มีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องก็สิสดเพื่อพวกเจ้าคักๆเด้อ เลิศอีหลีจ้ะ อ่ะไฟไหม้หม้อค่อยแล้ว ค่ะแต่บอกแว่ๆหลาย โอ้ เสียงน้ำ เสียงน้ำยานางข่อย เสียงหม้อข่อยเกือบไหม้บ่แม่นหยังดอก แกงข้นๆ สดน้ำแซ่บๆจ้ะ อุ้ยใส่หมดเลยจ้ะเลิศอีหลี เลิศจ้ะเลิศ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  บ่มีไผเลิศเกินข่อยแล้ว ฮ้อนอีหลี เดี๋ยวก็ฮ้อนเดี๋ยวก็หนาวพ่อแม่พี่น้องจะจอยละไอละจามอยู่หมดมื้อ ลูกเขย ยกมือใส่ โอ้ สุดยอดสุดยอด อาจารย์มาเคาะประตูปอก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 เด่น เลยเลย กูดาวกูดาวสแกต ลูกเขยกับพ่อเฒ่ามากคนนั่งอยู่หน้าบ้านพ่อจ้ะ แห่กันไปก็แห่กันมาเป็นแห่พาเวท แห่ไปกินบ้านเจ้าแล้วแห่มากินบ้านข่อย อาจารย์นี่ก็จะเอา ข้าวเบื่อจานข้าวเบื่อของเฮาใส่เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง น้ำมันเริ่มอุ่นแล้วก็ใส่ให้หมดบ่เผ็ดดอก เฮ็ดแกงแบบข้นๆ เสียงสดน้ำนี่ปานเสียงอันหนูกินล่ำน่ะ <laughs> เดี๋ยวคนจักบาทก่อนก็มันจะ คักเด้อคักเด้อโอ้ยสุดยอดเลยความเข้มข้น ถ้าบ่คนไอ้น้ำไอ้นั่นมันจะติด ไอ้ข้าวข้าวเบื่อมันจะติดมันจะใส่ลงไปเลย เดือดขึ้นมาแล้วเดือดขึ้นมาแล้ว ควันขึ้นแล้ว หม้อต้มเนื้อก็ต้มอยู่ว่าซั่น สุดยอดอีหลีข้าวอีกก่อน ข้าวตั้งแต่สะอ่อนเลย กำลังผัก สุดยอดเลยสุดยอดเลย คนน่ะ งามคักงามแน่จ้ะ ข้าจะย่อ ลูกโดดใส่ลงไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไม่เรียไม่ร้องรำทำเพลงละ ใส่ลงไปเลยจ้า หน่อไม้นี่ก็ต้มจืดแล้วเด้จ้ะ แซ่บอีหลี คนมันมันจักหน่อยเนี่ยเพราะว่าถ้าบ่คนเดี๋ยวข้าวเบื่อมันจะติดก้นหม้อจ้ะ เห็นหลายๆนี่ ใส่ลงไปหลายๆนี่ก็ยุบจ้ะพ่อแม่พี่น้อง หม้อยุบหม้อยุบ หม้อยุบหม้อยุบ โอเคจ้ะ เราก็มาเอา มันเดือดแล้วนะจ๊ะนะ ในกล่องส่งบนกล่องบ่ดันบ่น คือจังหมอนบ่เดือดละข้างนอกมันเดือดอยู่จ้ะ เอาไม้ลงไปเลย เหลือไว้บ่ได้แกงหมดนะจ๊ะหน่อไม้เอาไว้ให้น้องสวยแกงนำอยู่ ชุดชุดนี้เอ้แกงนั้นมื้อต่อไปน้องสวยก็แกง ส่วนมากมีแต่น้องสวยแกงสู่กิน เดี๋ยวบ่ค่อยได้แกง สุดยอดเลย เดี๋ยวนี้จังสิผ่าครึ่งหนึ่งแล้วจ้ะเนาะ หม้อเริ่มเดือดแล้วจ้ะ เห็ดนางรมของเราลงไปเลย สุดยอดอีนี่ดอกน้อยๆจังสีมึงเนี่ยนี่ นี่แกงแซ่บขนาดนี้ดอกน้อยๆนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด บ่แซ่บให้มันรู้ไป ขาเห็ดนี่ ขาวใสอวบสวยอีหลี เดี๋ยวเอาเห็ดลงใส่ซะก่อนแล้วจั่งมาเอาพวก เอ่อ ดอกฟักทองกับยอดฟักเอ็นบักอื้อลงไปใส่เนาะจ้ะเนาะ ยอดฟักทองหรือว่าดอกบักอื้อนั่นเอง ยอดฟักทองยอดบักอื้อกับดอกบักอื้อ มีแห้งบ่เป็นจะแซ่บแต่ติ สุดยอดพ่อแม่พี่น้องสุดยอดเลย ปิดฝาไว้ก่อนให้มันเดือดก่อนนะจ๊ะเด้อ ปิดฝาซะก่อนให้ปล่อยให้มันเดือดซะก่อน เดี๋ยว เดือดอีหลี ปิดฝาจักหน่อยกันฝาฉันนี่ใส่ ปิดฝาก่อนจ้ะปล่อยมันเดือดก่อน หมูมาหาพ่อแม่พี่น้อง บ่าวสุดหล่อมา กล้ามแล้วน่ะเป็นมัดๆพุ่นเด้อ ลูกเขยมาบ่ทันใดหมู่มากับเพื่อนมาอีกสองคน จะหั่นแต่นี่มันเป็นดอกเล็กๆลงจ้ะเอ้ย ชิ้นเล็กๆลงจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เวลากินมันจังบ่ได้ชิ้นใหญ่เกินไป แดดออก ว้าวมาก ว้าวเต็มบ้านนี่พ่อแม่พี่น้องเลย วงแขนกล้ามเป็นมัดมัด ก็จะเอานี่ลงไปเลยใส่ผักลงไปใส่เลย ตอนแรกว่าสิแกงข้นๆเบิ่งไปเบิ่งมาคือจังส่งสิบ่ข้น ส่งสิน้ำหลายกว่าเก่า ลงไป ผักของเราก็จะอึดจักอยากกินเข้าไป ปลาร้าใส่กันจ้ะ เมื่อกี้จะก็ใส่ไปแล้วเรียกปลาร้าก็ได้จะลืมเปิดก่อน ปลาร้าพี่สุวรรณเพิ่นต้มมาให้จ้ะกับของพี่นาผสมผสานใส่กัน รสดีใส่ ใส่เข้าไปรสดีจ้ะ ใส่ชูรสใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยพอ ใส่ไปจักหน่อย <laughs> จวดแล้ว สุดจวดแล้วพวกเจ้าพวกนี้มึงได้หมอกันเนี่ยนี่ เด็ดอีหลี มาจะก็จะเอา ปรุงแล้วก็จะก็เอา หยวดไอ้ดอกบวบดอกไอ้ฟักทองใส่แล้วนะจ๊ะนะ สวยงามอีหลี สวย อุ้ยเบิ่งเนี่ย สุดยอดอีหลี ใบแมงลักเขาจังใส่ สุดท้ายปรุงแซ่บนัวแล้ว นางลักใส่ลงปิดหม้อเลย จังใดพวกเจ้าเป็นจังใด จือบ่ เลิศอีหลี จักมันสรุปแล้วจักมันแกงเห็ดจักมันแกงแหนหน่อไม้ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แกงแบบนี้แหละ หาตอนน้องใหม่พอๆเลยปัจจุบัน แกงแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ ตอนแรกก็มันหาหมอใหญ่ก็นี่มาใส่ เดี๋ยวให้มันเดือดจักหน่อยก่อนจะจังสิพาชิมนะจ๊ะเนาะปิดฝาหม้อไว้ก่อนอันดับแรก เดี๋ยวให้มันเดือดซะก่อน เราก็เก็บกวาดรอไว้ก่อนแล้วจะมืออีกจะหนึ่งนะจ๊ะเด้อ มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องเดือดอย่างแรง นะ พอเดือดอย่างแรงแล้ว สุดยอดเลยปุ่นนะ เลือดอีหลี เลือดโหดโหดโหด รสชาติน่ะแซ่บนัวแล้วพ่อแม่พี่น้องใส่ลงไปเลย พี่ซื้อมาจากบ้านพี่สุวรรณนี่นี่จ้ะเพิ่นแล้วก็ ให้หลายๆสิเอาตะเก็บของเรามากินฟรีจ้ะของเจ้าของก็มีอยู่หั่นล่ะ แต่ว่าก็ ปลูกแล้วก็บ่ค่อยอยากจะได้กินพ่อแม่พี่น้อง ก็เพิ่งตัดให้ได้นี่ ก็ดำเร็วจะพูดแล้วก็เพิ่งตัดให้ นะ สุดยอดอีหลี จังใด เอ้ยพุ่นน่ะ ใส่ลงไปละลายเลย ละลายในหม้อแล้วละลายในปากจ้ะ เดี๋ยวก่อน ชิมจักบาทกัน ปิดละ เพราะว่า จะกระซิมไปรอบนึงแล้วล่ะจ้ะ พอแล้วจ้ะพอแล้ว เดี๋ยวสิพาสดจังหน่อยนะจ๊ะเด้อ มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ฮ้อนๆข้าตั้งแต่เป็น เสิร์ฟเหล้าเสิร์ฟเบียร์พวกผู้ผู้บ่าวอยู่ โอ้ สะใจ สดนอนสะใจดีกินหอดข้าวเหนียวจ้ะ
Så den kan trække.
แซ่บขนาด แซ่บอีดีคือขึ้นสูงคักแต่กล่อง สุดฮ้อนๆเสียละ มาเด้อมาไปกินเด้อ แซ่บจ้ะ ฟ้าวกินฟ้าวแล้วฟ้าวจอยสิฟ้าวไปอาบน้ำนอนพ่อแม่พี่น้อง
Stort set nu.
ดึกแล้วมันสว่างซื่อๆเล่นแต่ว่ามัน
Jeg har
สิสามทุ่มแล้วจ้ะ
Nogle penge, der var dem der tilbage. Du kunne bare køre hjem. En time siden.
Nej, hvad har du lavet?
Nej, han, øh, ingenting. Øh, jeg skrev til ham, om det var øltid. Så kom han så hen og
Ja.
อืม
så drikke øl. Fik vi at spise, og
เข้ากันคักหน่อไม้สดทุกอย่างเลย
Sindssygt meget helt vildt fedt, ja.
ฟังเสียงกิน
Det er lige lort.
Hvad?
Hvad er det, de siger, det er lige lort.
Hvad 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 sagde du lige der?
แต่สวยๆอยู่เบาๆ
Det er sådan en paintball kan være der, er det ikke det? Hvad sagde hun lige der? Jeg var fuldstændig af i det. Det er alt for høj i hatten.
Nej, nej.
Og meget godt nu
Jo, jeg skal ind til Blue Rock.
Ja, det skal.
Jeg skal bare lige være efter, jeg skal lige opereres den seksogtyvende.
Nå, hvad ja.
Jeg skal putte den der skinne ind under min skulder.
Okay. Og brække skulderen eller?
Og så jeg brækker kravebenet.
Åh. Det må være slemt altså det plejer bare at skrue øh.
Ja, den, den sad, den var ikke poppet ud, men den sad og, og strippet deroppe.
อืม แซ่บ มื้อสิห่อไปฝาก
Så har du opereret heroppe så eller hvad?
Ja, den er brækket nu, så har jeg fået sat fire skruer igennem på en skinne, og så en fodtråd på,
หมู่ฝากน้อง
Okay.
som går ind under, øh, sådan så jeg spænder med min skulderknogle.
Prøv lige at fortælle hvordan det gik.
Nej.
Nej,
Det var ikke siger. Nej, det var en Tarzan.
I hvert fald ikke når Trine hun hører. Det er så min datter der.
Ja, ja.
Når hun hører, så var du ikke fuld. Men du kan godt fortælle svigerfar, så hun ved godt.
แซ่บอีหลีจ้ะ
Okay, skal vi bare
Vi var på Sjællandsturen.
Ja, ja, okay.
Jeg var der i to og en halv time, så røg jeg på speed.
กินบ่เบื่อจักเทื่อแกงหน่อไม้แกงเห็ด
Så da, så da jeg kom ind på sygehuset, så hvad hedder det, skulle vi sprøjte vand, og så fik jeg drop med morfin. Jeg ved ikke, så de gav mig tres milligram eller sådan noget. Og så sagde jeg, nå, men du får lidt tyve mere. Okay, nu skal jeg ikke have mere, nu har jeg, nu har jeg det fint. Der fik jeg godt nok lige, fik lige lidt for meget.
เห็ดอ่อนๆซะล่ะ
Man var eller hvad hedder det?
Ja, jeg fik en dårlig drop.
โอ้ฮ้อน
Det var sådan en tov, han skulle springe i på et træ, ikke?
Jo, jo, det var sådan en Tarzan, det er lige Tarzan, man skulle svinge ud over, ud over vandet.
Så ligesom ude i søen, sådan eller andet.
Ja.
Ja.
Og så havde vi havde bygget vores egen ude over sådan en bakke. Og så øh, lavede vi en rundt rundt og så
แซ่บ จ้ะ สุด ยอด
så øh, sving, svinger jeg mig ud og tilbage igen.
มื้ออื่นสิซดเพื่อคักๆเด้อจ้ะเด้อ
Det sidste, vi lavede sådan en træksnor på den, så man kunne trække den op. Så den træksnor der, når det, det jeg svinger tilbage, og så rammer jorden med mine fødder, så får jeg så viklet den rundt om min højre ankel.
ฮ้อน
Den der, og så vil jeg så hoppe ud igen, og så hop, slipper jeg så. Så bliver jeg jo spændt op på sådan en lysbue. Vup, og så op, og så ryger jeg bare direkte ned, og lander sådan to meter, tre, tre meter fra min skulder. Så sagde det bare lige. Så hvad hedder det, og så det jeg, hvad hedder det, jeg kom sådan lidt til rejse mig så op. Så kommer min kammerat over og så er du okay? Ja, min skulder, den sidder på ryggen.
Ja, fordi det var min led. Det knoglen var knækket. Jeg troede bare, det var sådan, man havde led.
ฮ้อนจะฮ้อน
Eller ej, det
Nej, du må ikke på den
คลิปนี้ขอฝากไปแค่นี้นะจ๊ะเด้อกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็นวัสดุจ้า
Så
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Ja.
Så vi tilbage til
Ja, det
til pladsen, så vi.